คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวนะคะของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรกันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหไม่ว่าหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองเนี่ยจะมีการออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าทำอะไรต่างๆนะคะก็กลายเป็นกระแสกลายเป็นที่พูดถึงไปแทบจะทุกเรื่องเลยจริงๆก็ว่าได้นะคะในตอนนี้แล้วทีนี้ค่ะอย่างล่าสุดนี้เลยหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองนะคะก็ได้ไปออกรายการซานิเบาได้เบาของพี่ซานีนั่นเองแล้วทีนี้บางช่วงบางตอนในรายการเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยนะคะถึงเรื่องผู้หญิงถึงเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละคุณผู้ชมแล้วทีนี้หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองนะคะบางช่วงบางตอนเจ้าตัวเนี่ยก็ได้พูดนะคะบอกว่าผมมาจะบอกผู้หญิงหมดเลยถ้ารู้สึกว่าเริ่มรักผมผมจะหยุดเลยแบบเขาเริ่มมีใจอะไรอย่างเงี้ยหยุดอย่ารักพี่หยุดอย่าพี่ไม่มีหัวใจทีนี้ด้านของพี่ซานีเองเนี่ยก็เลยบอกนะคะว่าก็คุณดีกับผู้หญิงไงทีนี้หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองก็เลยพูดนะคะบอกว่าแฟนเก่าเคยเกลียดผมสักคนปะล่ะไม่มีผมไม่เคยเอาเปรียบผู้หญิงสมมุติไปเกาหลีเนี่ยผมก็จะเวอร์เลยผมเช่าพอร์ตเลยมีจ้างคนขับรถใส่สูททีนี้ด้านของพี่ซานีเองเนี่ยก็เลยพูดไปนะคะบอกว่าเพื่อคอนเทนต์ป้าหนุ่มนิกกี้ก็บอกว่าจีบหญิงด้วยคุณผู้ชมค่ะและนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของพี่ซานีเองก็ยังได้มีการพูดคุยไปเรื่อยๆอีกด้วยนะคะแล้วพี่ซานีเนี่ยก็ยังได้มีการถามอีกด้วยค่ะว่ากับสาวเวียดนามแล้วทีนี้หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าไปหมดแล้วชีวิตตอนนี้ว่างเปล่าเพราะไม่มีใครรับแบบเราได้หรอกเพราะแบบเราคือแบบชอบถ่ายคอนเทนต์กับผู้หญิงอะสุดท้ายแล้วผู้หญิงเขาก็ไม่มีใครรับได้หรอกแล้วทีนี้ทางด้านของพี่ซานีเองเนี่ยก็ยังได้มีการถามต่ออีกด้วยนะคะบอกว่าแล้วจะเลิกได้ไหมล่ะทีนี้ด้านหนุ่มนิกกี้ก็บอกนะคะว่าต้องเลิกแต่จะหาอะไรกินกำลังหาทางอยู่แต่ว่าอาจจะต้องค่อยๆลดอาจจะต้องค่อยๆปรับสุดท้ายผู้หญิงไม่มีใครเขารับได้หรอกแรกๆเขาก็บอกว่ารับได้หมดแหละหลังๆก็ไม่มีใครรับได้หรอกและนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นคำพูดของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะคะบางช่วงบางตอนในรายการซานิเบาได้เบาที่เจ้าตัวเนี่ยได้ไปออกรายการนะคะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเรื่องคอนเทนต์ต่างๆนะคะผ่านรายการของพี่ซานีนั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นที่รู้กันดีนะคะว่าไม่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยจะมีการออกมาทำอะไรนิดๆหน่อยๆหรือว่าโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสไปซะหมดจริงๆโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจค่ะหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเนี่ยยิ่งเวลาที่เจ้าตัวนะคะอยู่กับสาวๆคนไหนเนี่ยในเรื่องของเคมีค่ะก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเนี่ยเข้าได้กับทุกคนถือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เคมีสาธารณะเลยก็ว่าได้ค่ะแต่ว่าใดๆเนี่ยล่าสุดนี้นะคะก็เป็นที่รู้กันดีใน FC แฟนคลับที่ติดตามว่าตอนนี้เองเนี่ยหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราสถานะหัวใจก็คือไม่ว่างแล้วนะคะกำลังคุยอยู่กับสาวนอกวงการอย่างสาวเปียโนอยู่นั่นเองค่ะก็เป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงแหละค่ะว่าหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนทั้งสองคนนะคะจะขยับสถานะไปใช้คำว่าแฟนกันเมื่อไหร่อะค่ะ